สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมครับยิมดำซิ่งครับผม วันนี้จะพามาชมเจ้าเอล เออไม่ใช่เจ้าเอลดิสี่เก้าครับ มาดู ชุดใหญ่ใส่กระพริบ ชุดนี้ มาดันลูกรังครับผมจาก ทีมงาน เกละกระ อ่าหกล้อซิ่งเหมือนกันครับ วันนี้มันได้มาขับรถไถนะครับ เจ้าเกละกระ มาดู ดูผลงานนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับจะ ทำการรับซื้อ การเกษตรนะครับผม ของทีมงานไหนเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดม เอ้ย พามาดม พามาชมเจ้าเอล หรือเจ้าสี่เก้าก่อนสี่เก้านี่ตัวแรง ว่าว่าอ้วน โอ้ อ้วนดะบังไฟ โอ้ นู่น นั่นครับ ฝั่งนั้นก็อีกค่ายหนึ่งนะครับผม วันนี้ไม่ได้ออกหยุด คันนี้ที่เด็ดก็อยู่ที่ท่อครับเสียง แล้วก็ชุดแต่ง กันโครงข้างหน้านะครับ สิบเก้าอ่ะเอ้ย ตอนนี้เริ่มกระแทกมันแล้วเมื่อกี้ กำลังทดสอบระบบ เสียงวิดวิววิดวิวเลยนะครับ อืมอืมทำนังหลุด คันนี้หวานเจี๊ยบเสียงหวานเจี๊ยบเจี๊ยบบางแบบ พริ้วครับโอ้ นี่ เสียงฟริ้วเลยนะครับคันนี้ อันนี้มีหกล้อครับแต่ไม่ขับมาขับรถไถนะครับ คันนี้เสียง หวานเบาบางแบบ ฟิตฟัดฟิตฟัดแล้วครับผม มาดู ฝีมือการขับของเจ้า หกล้อแล้วมาขับรถไถครับนี่ โอ้โห มาดู สายจวดอีกคันหนึ่ง ของ เซเวียงเซเวียง มาดูท่อครับลั่นลั่น เอาให้สัญญาณแล้วบุเลยเออ เอ้ยมันนะ โอ้โห เสียงแบบหวานๆเบาๆครับแบบปึ๊ดฟู เดี๋ยวมาลุ้นครับว่าตรงนี้จะทำอะไรนะครับผม ก็ดูลักษณะแล้วนี่ น่าจะ เป็นที่ รับซื้ออะไรสักอย่างนะครับผมฝั่งนั้นก็มีต้นไม้ขายนะครับสนใจก็มาสอบถามเจ้าของได้เลยฝั่งนู้นครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ น่าจะเป็นลานรับซื้อ เกี่ยวกับเกษตรครับ ไม่ว่าจะมันหรือยูคาหรือว่า เกี่ยวกับ ผลการเกษตรข้าวปรุงข้าวเปลือกน่าจะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีอะไร โอ้โห อันนู้นก็สนใจไอ้ต้นมงต้นไม้ก็มา สอบถามเจ้าของได้อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ มีต้นไม้ทุกแบบนะครับ ทั้งหายากและหาง่ายนะครับดู โดยเฉพาะต้นละปูดก็มีนะครับแล้วก็ต้นโดง ต้น สวายมีหมดว่าฝั่งนู้นก็มาสอบถามราคากับเจ้าของเลยฝั่งนู้นเลยแล้วก็อีกอย่างมีพันธุ์ข้าวขายด้วยนะครับ ฝั่งนู้น น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันเลย ผมเดาเอา มี พันธุ์ข้าวขายครับ วันไหนที่มาหว่านข้าวแล้วไม่พอขี้เกียจวิ่งกลับบ้านก็ มาซื้อเอาไปหว่านได้ เป็นพันธุ์ข้าวที่คัดแล้วนะครับเป็น กระสอบปุ๋ยครับ มาชมต่อกันเลย มาดูความแรงของเจ้า เอ็ม ยู เจ้า เอ็ม ยู นี่ว่าถือเด็ดในงานนะอ้อยในทีมนะครับ ในทีมของ คลิปนี้อาจจะยาวครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับจิมดัมซิ่งครับยังไม่ดังนะครับช่วยดันหน่อยนะครับผม ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อไปให้ชมนะครับ มาดูเสียงแบบเบาๆนุ่มๆนะครับ หลักยาวนะครับ มีกุรเลยนะ เอามาดูช็อตนี้กวาดยาวๆ โอ้ ไหวไหมฮึบฮึบโอ้ ดู โอ้ เอ้ย ไหวเตอ ทีมงานนี้วิ่งไกลครับ สองสามโลได้นะครับผม นานๆจะมาเทนะครับผมเอา มาดูการ skill กันเนาะเฮ้ยนี่ ฮึบ นี่ คลิปนี้ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาดู อี พี ต่อสองต่อไปนะครับ สำหรับ ท่านใดที่ติดตามก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมแล้วก็ติดตามครับกิมดำซิ่งครับยังไม่ดังนะครับ ช่วยดันนะครับดันมันได้ไงเออ นี่ ก็ขอบคุณครับที่ ติดตามนะครับและก็ให้กำลังใจนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปให้ดูอีก ตอนนี้เริ่มจะโหดแล้วครับ ปึ๊บๆมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งก่อนมาดูเอง ฝั่งไถดินกลบก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ